นี่คือสภาพกำแพงรั้วของโรงนอนกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสที่ถูกอานุภาพของระเบิดทำให้กำแพงรั้วที่ก่อสร้างด้วยปูนซีเมนต์ได้รับความเสียหายยาว สิบ เมตร นอกจากนี้ที่บริเวณอาคารของโรงนอนยังถูกอานุภาพของระเบิดทำให้ฝาผนังอาคารถูกสะเก็ดระเบิดเป็นรูพรุนหน้าต่างหลังคาและกันสาดได้รับความเสียหายเกือบทั้งแถบ นอกจากนี้โครงสร้างของหลังคาซึ่งเป็นเหล็กก็ยังหักงอและร่วงลงมาที่บริเวณโรงนอนโดยเฉพาะที่บริเวณใต้ถุนของโรงนอนซึ่งเป็นพื้นที่ว่างใช้สำหรับจอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ของอส ถูกอานุภาพของระเบิดได้รับความเสียหาย สิบเอ็ด คัน เช่นเดียวกับบริเวณบนถนนราชบำรุงซึ่งคนร้ายได้จอดรถจักรยานยนต์คาร์บอมแบบพ่วงข้างทิ้งไว้มีร่องรอยของเศษซากกำแพงรั้วและเศษซากชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบใส่ไว้ในถังแก๊สหุงต้มขนาดถังบรรจุ สิบห้า กิโลกรัมหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมแต่ไม่พบตัวจุดชนวนระเบิดได้ตกกระจายเกลื่อนทั่วบริเวณนอกจากนี้บ้านเรือนและร้านค้าของประชาชนที่ปลูกสร้างอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามกับห้องสมุดประชาชนยังถูกสะเก็ดระเบิดได้รับความเสียหายอีกจำนวนกว่า สิบ หลังมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบห้า ราย จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้บนเสาไฟฟ้าข้างกำแพงรั้วของที่ว่าการอำเภอแว้งจำนวน สอง จุดพบว่าก่อนเกิดเหตุได้มีคนร้ายจำนวน สอง คนขี่รถจักรยานยนต์นำหน้าหนึ่งคันคนร้ายคนที่สองได้ขี่รถจักรยานยนต์คาร์บอมแบบพ่วงข้างไล่หลังมาเมื่อถึงเป้าคนร้ายที่ขี่รถจักรยานยนต์คาร์บอมแบบพ่วงข้างได้จอดรถไว้ข้างกำแพงรั้วของโรงนอนและรีบวิ่งขึ้นไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อนที่ขี่นำหน้าก่อนที่คนขับรถจักรยานยนต์และขี่รถจักรยานยนต์วกกลับไปทางเดิมโดยมุ่งหน้าไปถนนเส้นทางสู่อำเภอสุขิรินและให้หลังประมาณ ห้า นาทีจึงเกิดระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวทำให้อสและประชาชนได้รับบาดเจ็บรวมทั้งกำแพงรั้วอาคารโรงนอนอาคารห้องสมุดประชาชนบ้านเรือนและร้านค้ารวมถึงรถยนต์ของประชาชนได้รับความเสียหายดังกล่าว